Pirelli ทำออกมาและได้รับการยอมรับมากๆนะครับทั้งเรื่องการเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งทางเปียกและทางแห้งสวัสดีครับวันนี้ลูกค้า Mercedes-Benz GLA 200 เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์ลูกค้าใช้ยางชุดเก่ามาเป็นเวลานานนะครับวันนี้นัดหมายเข้ารับบริการเปลี่ยนยางชุดใหม่ใช้งานในชีวิตประจำวันลูกค้าใช้ยางตัวนี้ครับ Pirelli Scorpion Word นะครับตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี Seal Inside นะครับขนาดยางที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนกันวันนี้นะครับเป็น235ครับ50 R19 นะครับขนาดเดิมตรงรุ่นนะครับเทคโนโลยี Seal Inside นะครับดียังไงนะครับเวลาเมื่อเราโดนตะปูตำนะครับภายในนะครับจะมีสารนะครับไปเคลือบน็อตนะครับที่ตำอยู่นะครับทำให้ลมไม่ออกสามารถวิ่งต่อได้จะคล้ายๆกับ run flat นะครับแต่จะมีความนุ่มนวลมากกว่านะครับจะมีโครงสร้างเป็นผ้าใบนะครับที่เหมือนยางทั่วไปนะครับแต่ไม่ใช่ยาง run flat เพราะฉะนั้นจะได้เรื่องความนุ่มนวลนะครับลดอาการเด้งนะครับผมตัวนี้น่าใช้งานมากๆนะครับทั้งการรีดน้ำการเกาะถนนและระยะเบรกที่สั้นนะครับเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับที่ Pirelli ทำออกมาและได้รับการยอมรับมากๆนะครับทั้งเรื่องการเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งทางเปียกและทางแห้งและทั้งหมดนี้นะครับพร้อมกับการติดตั้งถุงล้อด้วยระบบ dynamic เติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ด้วยเครื่องฮันเตอร์ตรงรุ่นแม่นยำมากๆนะครับและยังมีบริการหลังการขายสลับยางถุงล้อให้ฟรีตลอดอายุยางนะครับและพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกเปลี่ยน Pirelli นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนรุ่นไหนที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองครบ4เส้นนะครับรับไปเลยนะครับประกันยางจากการใช้งานระเบิดบาดเบียดวงแตกเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีใน1ปีหรือ 25,000 กิโลเมตรสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจเปลี่ยนใช้งานกับรถยนต์รุ่นใดปีใดลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ